ชวบ ป้ายยา หัวชาร์จอีกตัวหนึ่งที่น่าใช้งานนะครับ
หมอคอมรีวิว
สวัสดีครับผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับกับป้ายยาจากทาง1414 พลัสนะครับอุปกรณ์ตัวนี้นำมาโดยพี่ชายของเราท่านนี้ครับสวัสดีครับพี่หมีครับ
สวัสดีครับ
แม่เห็นแต่ของนะไม่เห็นหน้าพวกเรากันเนาะ
ฮะ
หรือว่าเราถ่ายผิดด้านต้องขออภัยด้วยนะ
ไม่รู้
ตัวนี้เราต้องบอกว่า มันเป็นหัวชาร์จอีกหนึ่งรุ่น
ก็
ก่อนหน้านี้เรามีการรีวิวป้ายยาโดยคุณช้างเนาะ
ครับ
ตอนนั้นคุณช้าง Ozen by Eloop
Eloop เหมือนกันอันนี้ก็ออเซนเหมือนกันนะฮะ
ตอนนั้นมี C คุณช้างบอกมี C11
กับ C14 หรือเปล่า
C แต่ตัวนี้ที่คุณช้าง
เดี๋ยวนะ
ก็บอกมาเหมือนกันแต่ว่ามีตอนนั้นมี C11 C12 C13 C14
ใช่
แต่ตอนนั้นคุณช้างแนะนำเป็น
ตั้งแต่ 10ถึง14ฮะ
แต่ตัวนี้ที่มาอยู่ในมือจริงๆเลยเพราะพี่หมีซื้อมาลองใช้งานจริงนะครับก็คือตัว นี่
ครับเห็นหัวกันไหมฮะ
เห็นหัวชาร์จนะ
ฮะ
Ozen by Eloop ตัวหรือ Eloop by Ozen ตัวนี้
ก็แล้ว แต่
Ozen by Eloop
อะไรประมาณนั้นนะ
E เท่าไหร่ C เท่าไหร่ C ตัวนี้
C12
C cat 12 ขาตัวนี้เป็นขาที่
ฮะ
พับมาอยู่นะครับสามารถกางออกมา90องศานี่
ใช่
กางออกมาแล้วก็ไปเสียบที่เต้าปลั๊ก
ปลั๊กได้เลย
ซึ่งเป็นแบบขาแบน
ใช่ครับ
รองรับไฟเมืองไทย100ถึง240ใช่ไหม110ถึง
ใช่ครับ
240ตัวนี้แล้วก็เวลาจะ ไม่ได้ใช้งานดึงออกมาปุ๊บแล้วก็ดัน
ก็ได้เหมือน
ก็ตามสมัยนิยมเลย
ก็เหมือนของหลายๆยี่ห้อนะฮะ
ตัวนี้ต้องบอกว่าลักษณะ ที่ ผมจับนะครับ จะเป็นแท่งแบบทรงสูง
ทรงสี่เหลี่ยมๆยาวสูงๆเป็นแท่ง
ทรงสูงเลย ทรงสูงเลยปกติถ้า คุณใช้ของ Apple แบบ5วัตต์มันจะเตี้ยแค่ครึ่งหนึ่งนี่ใช่ไหม
ฮะ
เตี้ยครึ่งหนึ่งแล้วแคบเข้ามา
ใช่
แต่พอเป็นแบบ20วัตต์มันก็จะเป็นแบบ
ก็ประมาณ กับนิ้วหนึ่งนิ้วชี้เราอ่ะ
ทรง สูงขึ้นมาประมาณนี้แล้วกว้างประมาณนี้แหละ20วัตต์ของ Apple แต่ถ้าเป็นของ ZMI ที่ผมเคยรีวิวมันจะเป็นแนวนี้แนวแบบแนวยาว
ฮะ
แนวยาวแล้วก็ช่องพอร์ตอยู่ข้างบน แต่ตัวนี้มันเป็นแบบแนวตั้งครับเพื่อนๆคุณเพื่อนถ้าใครเคยจับหัวชาร์จ20วัตต์ของ
ใช่
Apple เนี่ย จะคล้ายๆแบบนี้เนาะแต่ว่ามันตัวนี้มันจะออกเป็นแนวลูกเต๋ามากกว่า
อืม อันนี้สี่เหลี่ยมเป็นเหลี่ยมๆครับ
เหลี่ยมๆผืนผ้า แล้วก็ออกแนวเป็นทรงสูงขึ้นมาตัวนี้น่าจะ2นิ้วได้ไหม
ได้ประมาณ
สูงของ2นิ้ว คือ พกพาง่ายสะดวกน้ำหนักน่าจะ 200-300 กรัมได้นะตัวนี้200ได้ไหม100 กว่า
โอ้ก็ หนักเหมือนกันนะ
100ไม่ถึง200อ่ะผมว่าพอๆกับ iPhone เครื่องนึง
ครับ
ไม่ถึงด้วย ตัวนี้มีรูเสียบชาร์จทั้งหมด1 2 3เป็นอะไรบ้างครับพี่หมี
เป็น CC A
เป็น CC Nano ไม่ใช่
อ่าไม่ใช่ฮะ
ตัวนั้นก็คนซื้อหลายคนนะ
ครับ
อ้าวเดี๋ยวขออภัยเพื่อนๆผมออกนอกเฟรมไปอันเนี้ยเพื่อนๆถ้าเป็นคนตาดีดูอยู่ เรามองไม่เห็นแต่อยากรีวิวก็ ไม่ตรงขออภัยด้วยเนาะ
ครับ
ตัวนี้คือเป็นช่อง C 2 ช่องแล้วก็ A 1 ช่อง
ครับ
รวมเป็น
สามช่อง
65 วัตต์
65 วัตต์
โอ้โห ซึ่งเขาก็จะมีอยู่นะครับถ้าคุณมีช่อง C1 ช่อง C2 ช่องผมไม่แน่ใจไหน C1 C2 นะ
ใช่ครับ
แต่ก็ชาร์จกับอุปกรณ์ Type C ของคุณได้สบายๆแล้วก็อุปกรณ์ Type A 1 ช่องซึ่งถ้าเสียบชาร์จพร้อมกันหมดทั้ง3พอร์ตเนี่ยจ่ายไฟสูงสุดอยู่ที่
45 วัตต์นะฮะ
45เหรอถ้า3ช่องเลย
โดยประมาณนะ
แต่ถ้าช่อง C1 ช่องเดียวเนี่ย65เต็มๆเลยมั้ย
65ครับ
เอาพูดง่ายๆ ทั้งตัวเนี้ย65 วัตต์เต็มๆแต่ถ้าคุณชาร์จแบบC ช่องที่2กับช่องที่3ช่องที่1กับช่องที่3หรือช่องที่ อะไรก็ตามนะครับ
ที่ชาร์จเป็นมากกว่าหนึ่งตัว
เขาจะมีการเฉลี่ย
เฉลี่ยฮะ
อย่างเช่นช่อง C2 กับช่อง A เนี่ยเขาก็จะ C อาจจะได้แค่45ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็อันนั้นอาจจะได้เหลือ60อะไรประมาณนั้น18ถึง 60
A เหลือ 18 18 18 นะครับ
เอ้ย 18ใช่ใช่
A จะเหลือ18 วัตต์ แล้วก็ช่อง C เนี่ยจะ45เท่ากับว่าคุณเอาไปชาร์จ MacBook Air คุณเอาไปชาร์จ Nintendo Switch คุณเอาไปชาร์จอุปกรณ์ที่รองรับไฟ ไม่เกิน45 วัตต์เนี่ย ผ่านช่อง C เนี่ยได้สบายๆโอ้โห
ครับ
ตัวนี้พกพาง่ายสะดวกซึ่งข้อมูลก็เดี๋ยวเราแปะลิงก์ได้ไหมพี่หมีมีลิงก์ไหม
แต่ ครับครับ
มีเนาะ
ฮะฮะ
ราคาเท่าไหร่ตัวนี้
เออตอนนั้นมัน ประมาณไม่ ถึงพันไม่ถึงพันฮะ
ไม่ถึงพันนะ
ใช่
600-700ไหม600-700ประมาณนี้
ที่มันอยู่ที่ถ้ามีโค้ดก็อาจจะลงไปได้อีก อาจจะเหลืออยู่เรท600อะไรเงี้ย700 800ไม่เกิน
ลองไปดูตามลิงก์นะครับก็ Eloop C12
บวกลบอะฮะ ใช่แล้วใช่แล้วบางช่วงนะเขาก็จัดรายการครับ ยิ่ง ก็เขาชอบมีไลฟ์สดบ่อยๆนะฮะ
ตัวนี้ใช้เทคโนโลยีอะไรนะ
แกลนฮะ
เทคโนโลยีแกน
ฮะ
ที่เป็นแบบขนาดมันเล็กลงซึ่งถ้าเพื่อนๆ65 วัตต์สมัยก่อนมันคงไม่อยู่ในอุ้งมือผมได้สบายๆอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆอันนี้อยู่ใกล้เลย
ครับ
ตัวนี้ใครสนใจเดี๋ยวพี่หมีฝากลิงก์ไว้นะครับก็ มาให้ดูตัวจริงๆ
ก็ใน Shopee นะฮะOfficial เป็น Eloop ของเขาเลยนะครับอันนี้รับประกันครับ
อันนี้อ๋อนี่เดี๋ยวจะให้ลิงก์ Official มาเลย
ใช่ครับ
อ๋อ
อันนี้คือพอคุณกดเราแชร์เข้าไปปุ๊บกดเข้าไปปุ๊บเนี่ย ไอหัวชาร์จเจ้าตัวเนี้ยคือเขาการันตีนะฮะแบบว่ารับประกันเลยแล้วก็ ก็ไปติดตามร้านค้าเขาได้นะฮะตรงนี้ก็ถ้าอยากสนใจตัวอื่นๆเขามีตั้งสายไอ้ตระกูล
อืม
C ก็เป็นพวกสาย
อ๋อ C to C C to Lightning
อะไรประมาณนั้นไอ้พวกสายเส้นสั้นๆไอ้ตัว
อ่า
L10 ไอ้อะไรพวกไอ้ที่เป็นที่สาย C to C รุ่
อืม
น C อะไรผมจำไม่ได้แหละครับมันเยอะแยะเลยที่
อ่า
สำหรับใครที่ใช้ power bank
อ๋อตามในร้านค้าที่เราจะแปะลิงก์ให้ได้เลย
ก็คือไอ้ที่แปะอันเนี้ยผมจะแปะเฉพาะ เป็นหัวชาร์จ
ตัว C12 นี่
ใช่
อ่าส่วนเขาในตัวเวลาเข้าไปมันก็จะมีดูร้านค้า
แล้ว ใช่มันก็จะมีให้ดูร้านค้าเนี่ยเราสามารถไปติดตามร้านค้าในนั้นได้เลย
อืมซึ่ง
แล้วลองแล้วซึ่งก็จะมีอะไร แล้วเขาจะจัดโปรโมชั่นไอของเขาอยู่เรื่อยๆอ่ะลองเข้าไปสำรวจดู
นี่นะครับอย่างเช่นเดี๋ยวนะหาของไม่เจอนี่พี่หมีเอาตัวนี้มาอีกครับซึ่งตรงเนี้ยตัวแรก C12 เนี่ยก็เหมือนกับเป็นการต่อยอดเราได้มาจับของจริงจากที่คุณช้างเคยรีวิวว่ามีรุ่นนี้อยู่ด้วยแต่ว่าวันนั้นอาจจะไม่ได้กล่าวถึงรุ่นนี้ไปกล่าวถึงรุ่นที่เป็น
ใช่
C14 ที่มี 4 พอร์ต C2 A2
เพ ราะ ไอตอนนั้น44อ่ะคือในนั้นนะเขาเขียนว่า
อ่า
pre-order
อ๋อก็เลยแบบ
คือจริงๆมันอาจจะ pre อาจจะไม่ได้ pre หรอกแต่คือเผอิญว่าของหมด
พี่หมีก็เลยอยากได้ก่อน
ก็
เลยจัดมาก่อน
ก็คือเรื่องผม ก็แม่ผมไม่มีหัวชาร์จใช้
อ่า
ก็เลยต้องสละ
เลยต้องซื้อตัวนี้ให้คุณแม่
ไม่ก็ต้อง
อ๋อไม่คือ
ก็คือผมก็ต้องให้เขาไปใช้ก่อนเพราะว่า
อ๋อสละตัวเดิมของเรา
สละตัวเดิมไปเพราะ
และเราได้ซื้อตัวใหม่ใช้แทน
อะไรประมาณอย่างนั้นเพราะว่าเขาก็อาจจะใช้แค่สองพอร์ตก็น่าจะพออะไรเงี้ย
อ๋อแล้วพี่หมีก็เลยไปจัดมาอีกหนึ่งตัวครับหลังจากที่ ก็เป็นรุ่นยอดนิยมที่ตอนแรกคุณตั้
คือ
มชลิตเขา
หัวรุ่นเก่าเนี่ยไอตัวเก่าเนี่ยถ้ายังมันก็ยังมีขายนะไปอันนี้ไม่มีลิงก์แต่ว่า
อ่า อ่า
ผมชี้เป้าให้ว่า
ครับ
ผมว่าเซ็นทรัลพระรามเก้าอาจจะมีหลง
อ๋อ
ยี่ห้อฟิลเทคนะฮะฝาก
อ่า
อันนี้โฆษณาไม่มีค่าโฆษณานะครับ
เราไม่เคยมี
คือจะมาถ้าใจดีถ้าได้ยินมาก็เอาขอใช้ฟรีสักตัวก็ยังรับนะฮะ
โอ้ แล้วครับ
ก็คือเรื่องอ่ะ
รู้สึกไม่เห็นมีใครใจดีกับเราเลย
คือตอนนั้นที่ผมได้มาเนี่ยเจ้าฟิลเทคเนี่ยมันก็มีเรื่องนึงเนี่ย
อ่า
ผมซื้อมาทั้งชุดเลยตอนนั้นคือผมยังใช้เจ้า iPhone 8 Plus อยู่
อ่า
ซึ่งก็รู้อยู่ว่ามันเป็น5วัตต์
ครับ
แล้วมีวันหนึ่งผมรู้สึกว่าโอ้ยหัวเสียเหลือเกิน
อืม
หัวเสียนี่หมายความว่าอยู่ดีก็ชาร์จไม่เข้านะฮะ
อ่า
ชาร์จไม่เข้าแล้วผมทำไงอ่ะ ไปหยิบหัวชาร์จใกล้ๆมาเอามาเสียบ สักพักหนึ่งเดี๋ยวก็หยุดไปอีกแล้วไอ้มันจะมีเป็นหัวชาร์จตัวใหญ่ๆที่เป็นลูกเต๋าไอ้ที่มันพับขาได้ สมัยพวกiPad พวกไอ้สมัยรุ่นเก่าๆนั่นแหละ
อ่า ครับ
ไปมาก็ใช้ไม่ได้ความผมก็ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นสงสัย จะเจอของปลอม
อืม
ไป สุดท้ายท้ายสุดตัดสินใจซื้อ ถ้าจะซื้อทั้งทีตอนนั้นพี่คิดเลยว่าเอ้า
แม่
ต้องยอมซื้อสายยอมซื้อทั้งชุด
แต่
จำได้ว่าตอนนั้นในราคา1,600นะฮะ
แต่ไม่แต่พี่หมีเดี๋ยวนี้มันเป็นเทคโนโลยีแกนแล้ว
ใช่
เรานำเสนอไม่ ZMI ก็
ก็
Ozen by Eloop ตัวเนี้ย
ออเซน by Eloop อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ขอสปอนใครหาสปอนเซอร์มาหน่อยครับยี่ห้อนี้ครับ
ครับ
เดี๋ยวนะ
คือ
เดี๋ยวผมนึกก่อนเอ๊ะเมื่อกี้ยังนึกได้อยู่นั่นแหละมันเดี๋ยวเราค่อยๆคุยไป
ผม อยากได้ของ Anker ผม
Anker นี่เราอย่าไปพูดถึงเขาว่า Anker เขาของดีฮะ
ผมอยากได้พี่ใครซื้อมาเอาให้ผมจับหน่อยผมอยากได้ช่วยรีวิว
อ่า นั่นแหละ
แต่พี่หมีครับเวลาของเรามีจำกัดนี่เราดึงตัวนี้มาโชว์อีกหนึ่งตัวแล้ว
ใช่ อ่า
วันนั้นที่คุณตั้มชลิต แนะนำเป็นตัว EW55 ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
20,000 มิลลิแอมตัวนี้มาจับอยู่ในมือผมนะครับ
10,000 มิลลิแอมฮะ
Power Bank ตัว Ozen by Eloop เหมือนกันนี่ เป็นเหมือนสบู่ก้อนหนึ่ง
อ่านั่นแหละ
เป็นเหมือนสบู่ก้อนหนึ่ง Power Bank 10,000 มิลลิแอมที่เป็นทั้ง Wireless Charging เป็นทั้ง MagSafe Charging ใช่ไหม
<laughs> ใช่
แล้วก็นี่มีช่อง USB-C ป่ะตรงนี้ข้างบน
มี USB-C อันเดียว
อันเดียว
ซึ่ง
แล้วมีปุ่มไหมอ้าว
เหมือนกับมีปุ่มเหมือนนะ
ปุ่มอยู่ตรงไหนอ่ะพี่หมี
ข้างๆฮะมันมีปุ่มเล็กๆอ่ะไอ้ไม่ใช่อยู่ตรงใกล้ๆ
ข้างๆเหรอ
USB ฮะมีปุ่มเล็กๆอยู่อันนึง
อ๋อเหรอ อ๋อมันผมอ๋อนี่กดทีหนึ่ง
ก็ไม่รู้กดดูอะไรน่าจะเป็นดูเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า
ดูเปอร์เซ็นต์มั้งครับ
แล้ว
ฝั่งด้านนี้เรียบเรียบตรงนี้คือเอาเป็นฝั่ง
ครับ
MagSafe ใช่ไหมครับแล้วก็เป็น
ฮะ
Wireless Charging ด้วย
ครับ
แล้วอีกฝั่งหนึ่งคือก็เป็นน่าจะเป็นโลโก้หรือเป็นอะไรของทาง Eloop Ozen by Eloop
อะไรประมาณนั้น
ตัวนี้เดี๋ยวนะครับ
แล้ว เดี๋ยวนะคราวนี้จะบอกให้ฟังว่า
ครับ
ในกล่องโอ้
ให้อะไรมามั่ง
คือ ให้อะไรมาเหรอ โอ้ก็มีคู่มือที่เราอ่านกันประจำนะฮะ แล้วก็มีสายเส้นหนึ่งนะครับเส้นสั้นๆที่เป็น
ครับ
ซึ่ง ก็ไม่รู้จะมาทำอะไรนะฮะก็คงต้องเก็บไว้เอาไปชาร์จอย่างอื่นนะฮะ
นี่เดี๋ยวผมขออนุญาตถอด iPhone 14 Pro มานะครับพี่หมี
เพราะ ครับเพราะว่าข้างในสายนั้นจะเป็น
แ
C to A ฮะ
ล้วก็แปะลงไป
เขาให้ C to A มาเส้นหนึ่งจำได้
ทางนี้เพื่อนๆครับถ้าคุณแปะอย่างนี้ไม่ได้ครับเพราะว่าเขาต้องเอาตัวที่เสียบชาร์จลงข้างล่างใช่ไหมครับพี่หมี
เอ๊ะไม่มั่นใจครับผมก็มั่วๆผมก็ทำอย่างนั้นนะฮะ
นี่
14:57 นาที
เนี่ยครับวิธีการนะครับ ผมเอาออกก่อน ก็คือเอารูเสียบชาร์จเนี่ยไว้ด้านล่างนะครับแล้วด้านตรงนี้มันจะลื่นๆเรียบๆก็คือฝั่งเป็นฝั่งที่วาง
14:58 นาที
MagSafe คุณเพียงแค่มี
ใช่
iPhone 12 13 14 ซีรีส์
ใช่หรือถ้าจะใช้ iPhone 8 Plus ก็มีไอตัวแม่เหล็กแปะเขามีขายด้วยนะฮะ
ตรงนี้เราไม่ต้องมีเราเอา iPhone
วางไปเลย
มาอยู่ใกล้ๆมาปุ๊บมันติดเนี่ย
14:58 นาที
ติดแล้วเนี่ย
กำลังชาร์จ 14 นาที
มันติดเลย
ฮะ
เขย่ามันหลุดไหมพี่หมี
เอ้ยเขย่าแรงๆก็หลุดได้นะ
เนี่ย รอ ยังไม่หลุดพี่หมียังไม่หลุดเฮ้ยเฮ้ยเกือบหลุดแล้วเกือบหลุดแล้วโอ้มันมีโอกาสหลุดนะเขย่าแรงเนี่ย
อย่าไปหาเล่นนะ
ลองเขย่าเดี๋ยว power bank พี่หมีหล่นนะเพื่อนๆเมื่อกี้ผมเขย่าจนเริ่มเหนื่อยแล้วแล้วก็วิธีดึงออกก็ดึงอู้แน่นแน่นเหมือนกันนะถ้า
ครับ
แต่ถ้าคุณใช้เคสที่ไม่มี MagSafe นะ มันจะไม่ค่อยติด
ก็จะลื่นๆหน่อย
เนี่ย
อย่างเคสใส
อันนี้ติด ลองแปะใหม่ปุ๊บติดเลยเนี่ยมันก็ชาร์จไหม
14:58 นาทีพลังงานแบตเตอรี่100% Charging
เอ่อ
อ้าว
แบบฐานะ
ของผมมันอ๋อของผมแบตมันเต็มละ
ใช้3 1 เพื่อให้การแจ้งเตือนแสดงขึ้นใช้3 เพื่อให้ข้อความแสดงขึ้น
ไม่เป็นไรนะฮะก็ถ้าไม่มีถ้าอยากจะใช้เคสเขามีเคสขายด้วยนะครับ ชื่อยี่ห้ออะไรไม่รู้นะฮะจำชื่อไม่ได้นะฮะต้องขออภัย
เยอะเลยเยอะเลยตอนเนี้ยที่
ไม่ใน Eloop นี่แหละครับมีครับ
แล้วตัวนี้ราคามันเท่าไหร่นะ
เอตอนนั้น
EW 12ใช่ไหมไอ้ EW 52
52
คือถ้าคุณ
เดี๋ยวนะมันเป็นอย่างนี้ มันมี เป็นสีอะไรสีขาวอะไรสี white Snow White อะไรของเขาอะ
อ๋อมีให้เลือกสี
แล้วก็จะสีมีสีเทาหรือเป็นสีดำอะไรสักอย่างเนี่ยอีกอันหนึ่ง มันจะมี เข้าไปอย่าเข้าไปคุณจัดสังเกตดีๆนะฮะมันจะมี
ครับ
อย่าสับสนนะครับจะมีพร้อมสาย
ครับ
สายอาจจะเป็นสาย C2C
สิ
กับพร้อมสายอะไรอีกสักเส้นหนึ่งเนี่ยแหละมันจะมีสองอัน
ครับ
แล้วก็จะมีแบบไม่มีสาย
ราคาต่างกัน
อ่าใช่มันต่างกัน
แล้วตรงเนี้ยถ้าเกิดเราไม่มีแบบ
ก็ตัวไม่มีสายตอนนั้นน่ะ
เครื่องเราไม่มี wireless charging ได้เครื่องเรา มือถือเราก็ไม่รองรับ MagSafe ใช้ iPhone SE อยู่ ก็
S S E ถ้าเป็น SE 2ขึ้นไป มี wireless นะฮะ
SE 1 อ๋อมีไม่เราถ้า
อ๋อถ้าเป็น
อยากใช้แบบแปะหลังเครื่องเลยอ่ะ
แปะหลังเครื่องเลยใช่ไหม ก็มี
ไปซื้อเคสเหรอ
ก็ที่บอกต้องไปซื้อเคสของร้านนี้แหละ
โอ้หรือถ้านั่นนี่
จำ ชื่อยี่ห้อเขาไม่ได้เขาบอกอยู่
ช่องนี้ USB-C ไม่ใช่คุณเอาไว้เสียบประจุพลังงานนะ
มันจะมี USB-C หนึ่งช่อง ใช่เขาเอาไว้ชาร์จออกได้ด้วย
ก็เอาไว้ชาร์จออกได้ด้วย ก็คือเท่ากับว่าตัวนี้ชาร์จได้ทั้งหมด3 วิธี
ครับเขาก็จะมีสายขาสายต่างหากหรือก็ถ้าพวกที่ใช้ iPhone อยู่เนี่ยเราก็ใช้สาย Lightning ของมันนี่แหละ
ก็คือ C to Lightning ไปเลย
C to หา C to Lightning ไว้เส้นหนึ่ง
มันอยู่ในกล่องแล้วเวลาซื้อ iPhone 12 13 14 มามันมีอยู่แล้ว
ใช่ฮะแต่ว่าพูดถึงพวกที่เขายังใช้ไอ้พวกอะไรอ่ะ SE1 หรือ
อ๋อ แต่ถ้าซื้อ iPhone 12 Series มาแล้วคุณแปะหลังเครื่องเลย
ปล่อยหลังเครื่องหรือ
ไหนของพี่หมีอยู่ไหนของพี่หมีเป็นเคสที่ยังไม่รองรับ MagSafe ใช่ไหม
ไม่มีฮะเพราะว่าผม
แต่ว่าลองมาแปะดูว่าแปะอยู่ไหม ของพี่หมี <laughs> เป็น12มินิ
มินิ ซึ่งเป็นเคสใส
เคสใสไหนขออนุญาตนะครับเราลองแปะลงไปปุ๊บอ้าวติดอยู่ เอาแต่มันไม่ชาร์จทำไม
อ้าวเกิดอะไรขึ้น
คือบางทีถ้าไม่ชาร์จก็กดที่ปุ่มเมื่อกี้ผมลองกดแล้ว
อ๋อ
แล้วผมลองดึงโอ้หลุดถ้าเนี่ย
เนี่ยหลุด
แปะมันอยู่ครับมันอยู่เนี่ย
ครับ
มันอยู่นะครับแต่พอเรายกขึ้น
หลุดเลย
หลุดเลย
ถ้าถือไม่ดีก็หลุดนะต้องคอยระวัง
ดังนั้นก็อาจจะต้องแบบว่า
MagSafe หน่อยนะครับ
หาเคสที่มี MagSafe
อย่าง
วันนั้นผมไปดูของ Air Jacket มา
สมมติว่าอย่างเครื่องนี้เจ้าเครื่องนี้นะฮะ
เครื่องนี้คือ
Samsung
ไม่มี MagSafe แน่นอน
S20 FE อันนี้ไม่มีครับ
ไหน
ผมแล้วก็อันนี้เคสแบบเคสธรรมดา <laughs> ธรรมดาเลยฮะ
ไหนลองแปะ ไม่ติดพี่หมี
ไม่ติดเหรอ
หรือว่าเมื่อกี้ผมไปกดปุ่ม
เอหรือโทรศัพท์ผมแบตหมดแล้ว
อ้าวเหรอ มันต้องทำไงมั่งตัวนี้
ตัวนี้ต้องทำยังไง
กำลังชาร์จเริ่มแล้วระดับแบตเตอรี่กำลังชาร์จ
อ้าวมาแล้วอ๋อ
อ่า
แล้วระดับแบตเตอรี่ 9% ต่อเครื่องชาร์จ15 คน02การชาร์จแบบไร้สายหยุดชั่วคราวนอกหน้าจอกำลังชาร์จเริ่มต้นแล้วระดับแบตเตอรี่
มันแปะไม่ตรงมันไม่ตรง
9%การชาร์จด่วนแบบไร้สายโคน
นะ
9%อีก 2ชั่วโมง 12 7นาทีก่อนจะเป็นด้วยสองยกเพื่อไป
คือตรงนี้ตัวนี้มันต้องวางให้ตรงตำแหน่งของ wireless
ใช่
การชาร์จด่วนแบบไร้สายโคน 9โทรศัพท์ปิดหน้าจอ
charging ของเครื่อง
เนี่ยแต่ตัวนี้ปุ๊บเนี่ยพอเรายกจริงๆมันสามารถยกขึ้นมาได้เลยอย่างเงี้ย
กำลังชาร์จการชาร์จแบบไร้สายหยุดชั่วคราว15คน 02 ปิดหน้าจอ
มันจะไม่มี MagSafe เนี่ย
คือมันไม่มีแม่เหล็กในการติด
ใช่
ยกเว้นคุณจะต้องไปซื้อวงแหวน MagSafe
วงใช่เพราะจะมีขาย
ซึ่ง ถ้าเราติดไม่ตรงปุ๊บมันก็ไม่โดนตำแหน่งอีกอ่ะ
ก็ ใช่
แหม
ก็ฮะ
โอเคตัวนี้เท่าไหร่นะพี่หมี
ก็ประมาณจำได้ว่า เอเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวมีลิงก์นะเอาลิงก์ให้เพื่อนๆไปดูราคาเอง
มีฮะมีครับก็มันต้องดูช่วงส่วนลดฮะมันจะมีจัดรายการจัดอะไรหาจังหวะซื้อเอาเรา
จำได้ว่าถ้าหาได้ในราคา
900 มั้ง
โอ้โหนั่นมัน EW 5455
ไม่อาจจะ
ตัวนี้รู้สึกว่าถ้าตอนโปรดีๆอาจจะเหลือ7
700หรือไง700-800ไม่เกินนั้นน่ะ
ตัวนี้ได้ประมาณ7นะครับแต่ว่าถ้าซื้อให้ดีพวกนี้ควรซื้อร้าน
ฮะ
Official นะครับ
ใช่
อ่ะพี่หมีครับ
อันนี้ ของแท้100%ฮะ
ก็แจกใช่ไหมครับ
ยังไม่มีฮะตอนนี้
โอ้ยยังไม่มี
ยังไม่ได้แจกฮะ
คือวันนี้ป้ายยาของเราก็เป็นอีกหนึ่งตัวละกันที่เราเคยพูดถึงกันไปนะครับแต่ว่าเราได้มาจับตัวเป็นๆก็ต้องขอขอบคุณพี่หมีณสมพลใครที่
ครับ แล้วก็
ฮะ
อีกถ้ายี่ห้อหนึ่งถ้าเป็นคนถามเอ้าแล้วนอกจากสองยี่ห้อ Eloop
มีอะไรอีก
ไม่ไอหัวชาร์จที่เป็นตระกูล GaN เนี่ย ถ้าที่มันอาจจะไม่ได้สูงไม่น่าจะแพงจนเกินไป
อะไรบาเซียสอะไรป่ะ
ออเซนไอ้ไม่ใช่ออเซน Choetech ครับ
อ๋อโชเทค
แต่ขอโทษทีเฮ้ยไอ Choetech Official อะทำไมไอรุ่น33เนี่ยของหมดไม่ยอมเอามาใส่สักทีผมก็ไม่รู้ว่าทำไม
โชเทคเนี่ยก็เป็นแบรนด์จีนอีกหนึ่งแบรนด์ที่มาแรงเรื่องหัวชาร์จสายชาร์จนะครับผม
ครับ แต่อันนี้ ขาพับไม่ได้นะฮะบอกไว้ก่อนนะครับ
แต่
ก็ถ้าใครอยากได้ตัวรุ่นอะไรนะที่มันเป็น33 วัตต์อ่ะผมจำชื่อรุ่นไม่ได้
ครับ
ก็ชี้เป้าอีกร้านหนึ่งร้านมั่นคงเขาเอามาขายนะครับ
โอ้
มั่นคงแกดเจ็ตนะฮะก็ขายทุกอย่างเลยนะครับก็
แหม อ่ะก็ต้องลองพิจารณาดูเอากันนะครับว่าคุณในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยเดือนหน้าก็เดือนธันวาคมแล้วอยากจะซื้อของอะไรให้คนที่คุณรักซึ่ง
ฮะ
power bank ตัวนี้ก็เดี๋ยว ก็ต้องบอกว่า มันคืออยู่ในฝ่ามือผมอะเหมือนสบู่ก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งอะแต่ว่ามันหนาแค่ประมาณ
เออ ครับ
ครึ่ง
มันอาจจะได้ก็บอกโอ้ยมันก็ชาร์จครั้งเดียวก็จบแล้วก็แบตเตอรี่
หน่อยนึงอะ
รุ่นใหม่ตั้ง5,000ไอตัว10,000อาจจะชาร์จได้แค่ครั้งสองครั้งแต่ก็
อันนี้ได้ประมาณ2เนาะ
ครับแต่ว่าก็อย่างน้อยมันก็ฉุกเฉินนะครับเราก็อย่าไปคิดอะไรมากนะฮะ
ใช่ครับผมมีไว้ใช่ว่านะครับก็แต่ว่าเทคโนโลยีเริ่มที่จะอัปเกรดขึ้นมาเรื่อยๆใครที่มีโทรศัพท์มือถือที่รองรับก็ซื้ออุปกรณ์เสริมที่รองรับเขาด้วยนะพี่หมีครับฝากอะไร
ฮะ ครับ ครับรวมถึงเจ้าหัวชาร์จตัวนี้เราบอกว่า
ตัวไหนตัวไหนไหน
ไอตัว
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไอ ไอสิบไอตัว C12
C12 นี่
รุ่นนี้ ใครเอาเขาบอกว่าเอาผมมีโน้ตบุ๊กอะแล้วผมจะทำยังไง
โอ้โหโน้ตบุ๊กเนี่ยมันถ้าโน้ตบุ๊กของคุณกินไฟสูงอ่ะพวก gaming โน้ตบุ๊กอ่ะไม่ไหวนะ
ใช่แต่ว่าเขาก็การันตีว่า65วัตต์ตัวเนี้ย ก็เอาอยู่ได้กับโน้ตบุ๊กบางรุ่นเหมือนกันนะ
โน้ตบุ๊กที่เป็นโน้ตบุ๊กแบบ slim บางเบาพกพา
ใช่โน้ตบุ๊กทุกใช่ใช่พวกที่ใช้ slim อะฮะ
พวกที่ใช้ตระกูล U อ่ะครับผม
ครับแล้วเนี่ยตัวนี้อาจจะใช้ได้เพราะเผลอก็ได้แหละมี power bank มีอะไรก็ค่อยนั่นอีกทีหนึ่งนะฮะ
แต่สายที่คุณจะใช้ต้องเป็นสายที่รองรับนะครับ
รองรับของมันนะครับ
เพราะว่าถ้าคุณไปเอาสายพวกที่ใช้กับมือถือพวกนั้นรองรับ18วัตต์25วัตต์
ไม่ได้ครับไม่ได้
คือมันจะอืดมากเลย
คือจะบอกไว้ก่อนว่า อีกนิดนึงฝากตรงนี้แล้วว่า ก็ถ้าคิดจะซื้อของพวกเนี้ยเราต้องดูว่าเราจะไปใช้กับอะไรหนึ่งเลย แล้วของพวกเนี้ยบางทีนะครับต้องยอมลงทุนเปลี่ยนสายนะฮะสายชาร์จนะฮะ
หรือไม่ก็ถ้าให้ดีอีกแบบก็คืออย่างเช่นตัว
ครับ
Ocean by Eloop เนี่ย เขาก็มีสายที่รองรับพวกไฟ 100 วัตต์
ใช่ใช่พวกสาย100 วัตต์อ่ะมีอยู่แต่ผมจำชื่อรุ่นไม่ได้นะ C เท่าไหร่ผมจำไม่ได้
ราคาก็จะ
ก็
สูงไปนิดนึง
ก็หลักร้อยแล้วครับ
แต่ว่าบางยี่ห้อเขาไม่รู้ Ocean by Eloop เนี่ยเขาจะมีซื้อหัวพร้อมสายที่รองรับมาเป็นจัดคู่เลย
ก็ บางทีก็ได้ว่าอะไรซื้ออะไรนะ ซื้อเพิ่มถูก ได้ถูกกว่าอีกนิดนึง
อ่า
อะไรประมาณนี้ครับมันจะมีลูกเล่นในนั้นอยู่ถ้าใครใช้ Shopee เนี่ยก็จะรู้ว่า จะมีต่อให้ Lazada ผมก็ว่ามีแต่
อืม
ก็อันนี้คือก็ลองเข้าไปดูครับลองเข้าไปสังเกตสังการดูเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะ พวกใช้ Eloop เยอะไหมก็น่าจะมีพอสมควรนะในบางกลุ่มกับบางกลุ่มที่
แม่
คือเป็นยี่ห้อหนึ่งที่น่าจะตอบโจทย์ได้
ช่วงนี้ก็
หลายๆท่าน
หลายคนก็สนใจ สายในส่วนของ Ozen by Eloop เนี่ยค่อนข้างเยอะกันเพราะว่ายูทูบเบอร์รีวิวเวอร์ก็มารีวิวเยอะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่หมีอีกครั้งหนึ่งด้วยที่นำอุปกรณ์ที่ซื้อหามาให้เราได้ป้ายยาและได้จับถึงที่เพราะว่า
นะครับ
บางครั้งเราเองได้แต่โทรไปเนาะเล่าให้ฟังไม่เหมือนเนี่ยวันนี้ผมได้มาจับใครที่เจอพี่หมีข้างนอก
ครับ เนี่ย
พี่หมีครับขอจับตัวEW52 หน่อยครับหรือคุณเจอคุณตั้มชลิตขอจับ EW55 หน่อยครับ
จริงๆ EW52 ตัวเนี้ยมันคนแรกที่ใช้ผมไม่รู้ว่าใครใช้ในบรรดาพวกเรา
โอ้เยอะเลยเขารู้สึกใช้กันมาเป็นประมาณ
แต่คนที่ใช้ก่อนผมแน่ๆ
ปีหนึ่งแล้ว ครับ
ผม ในหลงใช้ก่อนผมแน่เพราะผมไปเจอในหลงผมซื้อตามเขานั่นน่ะ
เพราะว่าตัว เขาเรียกว่า Ozen by Eloop เนี่ยต้องบอกว่า เพื่อนๆเราให้ความนิยมกันเพราะมียูทูบเบอร์รีวิวกันค่อนข้างเยอะแต่ว่าตัวหัวชาร์จเนี่ยครับ Ozen เริ่มมาตีตลาด
เริ่มมาติก็คือแล้วพบกันใหม่ในการสอนใช้ได้ง่ายนิดเดียว เขาเป็นคนป้ายยา
หลายช่องเลยหลายช่องเลย
ไม่แค่เขาป้ายยารุ่นไอตัว C10 C11 C12 C14
มั งทีวีก็รีวิวด้วย
เขาแต่เขาไม่พูดถึง13ไงเขาพูดถึง10และ10 11 12 14 3เนี่ยสี่รุ่นเนี่ยเขาพูดถึงเพราะว่ามันออกมาน่าจะวางขายคู่กับพร้อมๆกัน
อืม
13น่าจะมาก่อนแป๊บหนึ่งคือ13เนี่ย
ครับ
เออ มันเป็น2พอร์ตแต่เป็น65วัตต์ มี C กับ
อืม
A
ครับ
แล้วก็ถ้าเป็น11จะเป็น C ทั้งคู่ก็คือ 45วัตต์10ก็คือจะเป็น
อืม
น่าจะ33วัตต์หรือเปล่าก็จะเป็น C
อันนั้นสามารถที่จะฟังข้อมูลเพิ่มเติมที่คุณช้างรีวิวได้เพราะคุณช้างเขาจะให้ข้อมูลได้ชัดเจนเลยตัวนั้นเนาะ
C กับ A อ่าก็เป็นข้อมูลที่ใช่ ครับใช่เพราะเขาใช้อยู่นะฮะอันนี้ก็เอามาให้เป็นตัวอย่าง
ได้ครับผม โอเคครับ
คร่าว
พี่หมีครับวันนี้ป้ายยาก็ต้องขอขอบคุณมากใครที่สนใจก็ตามลิงก์ description ด้านใต้นะครับสำหรับ Power Bank ก็ EW52
ๆใช่
ถ้าเป็นตัวหัวชาร์จก็เป็น C12
C12
ก็ใครสนใจก็ตามลิงก์กันดูนะครับแต่สำหรับผมนี้ อย่างใครที่มีหลายอันอยากฝากผมใช้ยินดีนะใช่ไหมพี่หมี
ฮะ
<laughs> โอเคพี่หมีขอบคุณนะครับที่นำมาฝากผมวันนี้ครับ
ฮะ
เอาไปแล้วครับเพื่อนๆพี่หมีครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ไปครับเพื่อนๆปลายยาวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ